คนไทยทุกคนอย่ามองข้าม นี่คือมรดกไทยที่โลกต้องรู้ เวลาพูดถึงปราสาทหิน คนส่วนใหญ่จะนึกถึงกัมพูชา แต่คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยก็มีความยิ่งใหญ่ระดับโลกเหมือนกัน และนี่คือปราสาทหินเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ อายุราว หนึ่งพันสองร้อย ปี สร้างขึ้นในยุคขอมโบราณ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบแปด โดยกษัตริย์สายศิวะนิกาย หรือว่าฮินดูนั่นเองค่ะ เพื่อบูชาพระศิวะบนยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว จุดมหัศจรรย์ของที่นี่เลยนะคะ ปีหนึ่งมีแค่สี่ครั้ง แสงอาทิตย์จะรอดทะลุ สิบห้า ช่องประตูตรงกันพอดีค่ะ แสดงถึงความชาญฉลาดของบรรพบุรุษไทยและของโบราณบนแผ่นดินนี้ ความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ เชื่อว่าช่วยเสริมบารมี อำนาจ และความรุ่งเรือง ใครได้มากราบเหมือนได้รับพลังจากเทพเจ้า ของยิ่งใหญ่แบบนี้อยู่ในไทยแท้ๆ อย่ารอให้ต่างชาติยกย่องก่อนค่ะ แชร์คลิปนี้แล้วบอกคนไทยทั้งประเทศว่า เราก็มีของที่โลกต้องทึ่งเช่นกันค่ะ ช่วยกันแชร์เพื่อให้คนไทยหันมาภาคภูมิใจและอนุรักษ์ของเราเองด้วยกันนะคะ ใครเคยไปปราสาทหินพนมรุ้งมาแล้วบ้าง พิมพ์บอกบุษบาพามู หรือแชร์รูปสวยๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ